สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องโพลสำรวจรอบใหม่จากสถาบันวิจัยธุรกิจแห่งเกาหลี กับการจัดอันดับชื่อเสียงไอดอลประจำเดือนกันยายน บ่งบอกระดับความนิยมในเกาหลี โดยเก็บข้อมูลจากหลากหลายส่วน ทั้งการมีส่วนร่วมของผู้บริโภค ความครอบคลุมของสื่อ การมีปฏิสัมพันธ์ และดัชนีในคอมมูนิตี้ต่างๆ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งแอดก็ขอยกมาอัปเดตให้ชม จะมีใครบ้างมาดูกัน เริ่มที่อันดับที่ สิบ Lisa แบล็กพิ้งก์ อันดับ เก้า ยูแจซอก อันดับ แปด ซนฮึงมิน อันดับ เจ็ด คิมซอนโฮ อันดับ หก ยังทัก อันดับ ห้า ลีแชวอน อันดับ สี่ ไอ ยู อันดับ สาม แบล็กพิ้งก์ อันดับ สอง อิมยังอุง อันดับ หนึ่ง บี ที เอส และนี่ค่ะก็เป็นท็อป สิบ ศิลปินวงไอดอล K-pop ยอดนิยมของเกาหลีประจำเดือนกันยายน แอดก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนด้วยนะคะ ในขณะเดียวกัน Lisa ขึ้นจัดอันดับในหมวดหมู่นี้ หลังปล่อยผลงานอัลบั้มลาลิสาออกมา ก็สามารถขึ้นท็อป สิบ ได้ทันที เก่งมากๆเลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ